สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะสุนิสาก็มาทำหน้าที่ที่ตัวเองถนัดแล้วก็ทำได้นะคะ ตอนนี้ก็คือมาเก็บภาพบรรยากาศแถวนี้นะคะ ก็ อันนี้ดูนะคะ คือความมหัศจรรย์นะคะ ไม่ได้จ้างเราไม่มีค่าแรงนะคะ งานนี้มาร่วมบุญนะคะ ทุกท่านรู้ว่าเป็นบุญนะคะ ที่เห็นข้างหลังนั่นก็คือพ่อของคุณหนึ่งอุทัยนะคะ นี่นะคะ เขาเตรียมเข้าแบบนะคะ เพื่อที่ เพื่อที่วันที่สิบสามนะคะ เราก็ จะให้ทุกท่านนะคะ ที่มีบุญสัมพันธ์ได้มาหิ้วปูนนะคะ ผนึกกำลังกันนะคะ ร่วมกันบันทึกเป็นประวัติศาสตร์นะคะ เป็นตำนาน ให้ลูกหลานนะคะ ได้มาเรียนรู้ธรรมจากองค์พระนะคะ ก็จีบหลวงพ่อแล้วว่าหลวงพ่อคะ ถ้าหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูจะมาลงตรงนี้ลงมาที่นี่อีกหลวงพ่อว่ายังไงคะหลวงพ่อก็ชี้เป้าไว้แล้วนะคะ เราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะว่า เราจะทำให้ที่วัดนี้ เป็นกำไรจักรพรรดิ ได้เหมือนอย่างที่เราแอบคิดเรามีกิเลสเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ตรงนี้จะเป็นส่วนส่วนท่อนที่ต่อจากท่อนที่สองที่ที่ก่อแบบไว้แล้วนะคะ
อันนี้ตัดง่ายอยู่
ตอนนี้พี่เทพ
อย่างนี้เหรอเจ้า
พี่เทพก็มา
เขาจะวนแขนให้นี่
นี่นะคะ เราจะแน่นหนานี่นะคะ เรา ทีมงานนี่นะคะ เรา import มาจากที่ไหนนะคะพี่เทพ
ตึกถล่มตึกถล่ม
ตึกถล่ม
ถ้าตึกไม่ถล่มจะไม่ได้มาทำหรอก
<laughs> เดี๋ยวมึงเจอเหล็กเดี๋ยวมึงเจอเหล็กพี่เทพเดี๋ยวก่อนนี่นะคะ
เนี่ยพี่เทพ
คุณลุงคุณลุงนะ
เตรียมไว้แล้ว
ไม่ใช่ที่เราจะกะเอาเนี่ย
คะทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะคุณจันทรัตน์นะคะนี่นะคะนี่นะคะ
ฮะไม่กะเลย วนวงกลมไปเลยผมวนไปแล้วเนี่ย
นี่นะคะ อันนี้ก็เขาก็ทำงานใหญ่มานะคะ คนนี้ก็เป็น
ก็
ช่างทำป้ายนะคะ
ฝักแล้วก็เอาโฟมอ่ะ
ที่ทำงานซุ้มของ
ดันไว้ ตอนนี้ใส่ปุ๊บแล้วก็ล็อกแล้วก็แกะโฟม
เอ่อ เทิดพระเกียรตินะคะเขาก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในบุญนี้นะคะ เขาได้มา ทำงานที่เกี่ยวกับเครื่องทรงนะคะเครื่องประดับ
ว่ามันต้องมีเหล็กโผล่มามั้ง อันนี้มันต้องทะลุขึ้นไป
ก็เดี๋ยววันที่สิบสามนะคะ ท่านใดที่อยู่
องศาประมาณนี้
บริเวณแถวนี้นะคะที่สะดวกนะมาร่วมบุญกันนะคะ
ตัดตรงนี้เนี่ย
เราจะเริ่มงานบวงสรวงประมาณแปดนาฬิกานะคะก็มาเรียนรู้กันด้วยกันนะคะตอนนี้สุนิสาขออนุญาตนะคะ
ไม่อันนี้ แบบมันมีแค่นี้นะ
เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ที่ พ่อเฒ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่านนะคะ ก็ที่นี่นะคะมีความพร้อมนะคะ เราบอกบุญตอนแรกเรากะว่าจะบอกบุญให้ครบจำนวนกองบุญที่เราตั้งงบประมาณไว้นะคะ เราก็รอไม่ได้แล้ว เมื่อเกิดแผ่นดินไหวหรือมีสภาวะธรรมอะไรต่างๆเนี่ยมาก็เป็นมรณานุสติให้เราได้เรียนรู้นะคะ ว่าวันนี้กับความตายไม่รู้สิ่งใดจะเกิดขึ้นก่อนกันนะคะ แล้วก็ สุนิสาก็เลยเทใจเทกระเป๋าเทหน้าตักให้เลยนะคะ สวัสดีนะคะ คุณแม่ปัทมานะคะ ก็ มา ขออนุญาตแท็กนะคะ ก็ให้ได้เพราะ คุณ คุณแม่ปัทมาก็มาเป็นกำลังในการร่วมบุญ ในวาระบุญที่เกิดขึ้นที่ ที่ ที่วัดแห่งนี้นะคะ วัดวัดทุ่งวัดทุ่งเจริญหลวงพ่อหนูจำชื่อวัดไม่ได้ชื่อวัดอะไรนะคะ หลวงพ่อ วัดทุ่งเจริญ วัดทุ่งเจริญสามัคคีธรรมนี่พระก็ทำนี่เห็นไหมคะนี่นะคะหลวงพ่อท่านก็มีความพร้อมนะคะเราก็เกรงใจแต่เมื่อหลวงพ่อที่วัดทุกท่านพร้อมเนี่ย เราก็ เป็นคนหาทุนนะคะแล้วก็ มาสร้างนี่อันนี้คือรถพระธรรมนะคะคือพระธรรมจริงๆหลวงพ่อก็ ทุกอย่างที่นี่หลวงพ่อก็ค่อยทำทำทำสร้างด้วยด้วยหลวงพ่อก็ลงมือทำเองนะคะหลวงพ่อก็เป็นช่างด้วยนะคะนี่นะคะ ก็
นี่แหละ
ความพร้อมนะคะอันนี้
เราจะได้ซาบซึ้งในรถพระธรรม
ก็เหล็ก
พระธรรมอีหลี
คุณปัทมพรนะคะก็เป็นญาติธรรมที่มาร่วมบุญกับที่วัดนี้ด้วยอีกเหมือนกันนะคะ
น้องพลัด
ก็ อันไหนพ่อใหญ่ไหนนะที่บอกเอานั่งร้านมาให้อะค่ะ
พ่อใหญ่คนพ่อใหญ่คนหมวกหมวกลายลายนั่น
อ่าไหนไหนเดี๋ยว ไหนเดี๋ยวเราให้เห็น
รูปร่างหล่อๆนั่น
มาให้ชม หน้าของพ่อใหญ่นี้นะคะพ่อใหญ่นี่ก็เป็นคนอำนวยเครื่องมือเราเป็น เอานั่งร้านมานะคะเราก็กลัวเสียตังค์เรารีบถามเลยว่าพ่อใหญ่คิดราคาเท่าไหร่นะคะพ่อใหญ่ก็เลยอึกอึกอ้าบอกว่าพ่อใหญ่ก็เอามาร่วมบุญในวาระบุญนี้นะคะมาร่วมบุญที่วัดแล้วก็โมทนากับพ่อใหญ่นี้นะคะให้พ่อใหญ่นะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดก็ให้พ่อใหญ่สำเร็จสมความปรารถนาในฉับพลันทันใจทุกประการเลยนะคะ เราก็มา ให้เห็นภาพบรรยากาศนี่นะคะที่ทุกท่าน มาช่วยงานนี่นะคะก็เราไม่ โดดเดี่ยวไม่เดียวดายนะคะ ก็ เราก็น้อมบารมีของหลวงปู่นะคะเพราะว่าที่เรามาทำงานนี้นะคะพี่เทพพี่เทพลืมป้ายไหมคะพี่เทพน่าจะขึ้นป้ายแล้วนะคะ บ้านไหน ไปเอามา ไปกับโจ้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นป้าย นะคะเราจะต้อง ให้บารมี เห็นรูปพระนะคะให้ทุกท่านได้เห็นกำลังจักรพรรดิไปด้วยโดยอัตโนมัตินะคะ
ซุ่มเก่า
ใช่นั่งร้านก็อยู่แบบนั้นเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้อยู่แล้ว
หมายถึงว่าป้ายป้าย
ได้
อ่ะทีนี้ก็นี่
ได้ไม่ได้เดี๋ยวว่างานก็รู้
เดี๋ยวไอ้ตีตีขาตุ๊กตาพิการ
นี่นะคะ พ่อใหญ่เราก็มาช่วยงานสายเหล็กนะคะนี่นะคะ นี่คือพลังนะคะพลังเหนือพลังนะคะที่เทวดาเทพพรหมนะคะสุนิสาก็น้อมเอา บทอัญเชิญท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเป็นต้นแบบต้นธรรมนะคะสุนิสาก็มาเรียนรู้ธรรมแล้วก็น้อมรำลึกถึงคุณของ
พี่กิตถ้าตอนบ่ายนี่เอาแผงหลังขึ้นได้ไหม
หลวงพ่อปานน้อมรำลึกถึงคุณสมเด็จพ่อองค์ปฐมหลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยนะคะว่าหลวงพ่อท่านก็มอบให้เป็นสมบัติพ่อ
ไม่มันจะได้เห็นสเกลมัน
พี่เทพแกเรียนเทววิทยามาและสุนิสามาร่วมงานนี้ด้วยก็เลยเอา ศาสตร์ของหลวงพ่อการบวงสรวงนะคะที่ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่
เพราะว่าตัวนี้เสร็จก็เอาข้างหลังฮะ
ให้หลวงพ่อด้วยบทคาถาอันนี้เชิญท่านมาในการ ให้ท่านมาร่วมทำงานใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะสุนิสาก็มาเรียนรู้นะคะก็ มาผนึกกำลังกันด้วยจิตศรัทธาเป็นหนึ่งเดียวนะคะก็ มา เรียนรู้ธรรมนะคะ ตามรอยธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ เดี๋ยวพี่เทพจะไปเอาป้ายกำลังจักรพรรดิมาติดนะคะ ก็เหมือนว่าเนียนๆให้พ่อใหญ่ทุกท่านที่มาทำงานนี้ได้ เห็นภาพพระแล้วก็บันทึกภาพพระไว้ในดวงจิตแล้วก็บันทึกบุญความดีนี้นะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำแบบนี้หรือเปล่าดังเช่นครูบาอาจารย์นั้นพูดว่าภพชาติเวลาโอกาสสถานที่ เราโชคดีนะคะที่ได้มาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ทานเหมือนกันแต่ผลของทานไม่เท่ากันขึ้นอยู่ว่าทำทานอะไรนะคะก็ก็อนุโมทนากับทุกท่านนะคะที่มีจิตศรัทธาแล้วก็มาร่วมพลังนะคะร่วมกำลังใจร่วมกำลังทรัพย์นะคะร่วมสร้างทานบารมี ในเป็นแบบวิหารทานแบบนี้นะคะบุญนี้ถามว่า ผลของทานไม่เท่ากันเปรียบได้อย่างไรก็คือเมื่อองค์พระกลายเป็นผงกลายเป็นน้ำนะคะบุญถึงเราถึงจะไม่ได้รับนะคะก็เมื่อใดที่รูปลักษณ์นี้ยังอยู่นะคะเมื่อใดที่มีมนุษย์เทวดาเทพพรหมนะคะมากราบไหว้นะคะมาปฏิบัติทานศีลภาวนาเจริญปัญญานะคะผลบุญนี้ย่อมหลั่งไหลถึงผู้ที่มีส่วนร่วมสร้างนะคะจนกว่าองค์พระจะสลายกลายเป็นผงกลายเป็นน้ำนะคะก็อนุโมทนากับทุกท่านนะคะสุนิสาก็จะวิ่งไปวิ่งมาระหว่างที่บ้านของน้องหนึ่งฤทัยที่ทีมงานแม่บายศรีก็มาเป็นกำลัง แบบเป็นมหัศจรรย์เลยนะคะเป็นมดงานมาเลยนะคะและทุกท่านก็รู้ว่ามาเอาบุญนะคะว่าสุนิสาก็ จะประมาณว่าไม่อยากจ่าย เงินไปในเรื่องบวงสรวงกับค่าค่าใช้จ่ายพวกดอกไม้หรือใบตองทุกคนก็มาร่วมใจหิ้วใบตองแบกใบตองมาร่วมกันนะคะก็เป็นความสุขนะคะเป็นความมหัศจรรย์ที่ที่ยิ่งใหญ่นะคะเราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะกับ สภาวธรรมนี้ตอนแรกก็ว่าจะไม่มีไม่มีหัวหมูนะคะเพราะว่า เรามาทำตามแบบหลวงพ่อฤาษีเนาะก็การบวงสรวงท่านท้าวมหาราชทั้งสี่เนี่ยจะต้องมีหัวหมูสามหัวแล้วก็ไก่เราก็เลยว่าจะเอาเอาหัวหมูกับไก่ออกไปแต่มีสภาวธรรมว่าคือต้องใช้หัวหมูแล้วมีไก่ก็จะมีคนเอามาร่วมงานด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็ก็ประมาณนี้นะคะสุนิสากับวิเทพก็จะทำหน้าที่เป็นเจ้าพิธีอัญเชิญบวงสรวงนะคะเป็นตัวแทนนำทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานนะคะเชิญท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ตามรอยธรรมที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านมอบไว้เป็นสมบัติพ่อนะคะให้พวกเราได้มาเรียนรู้ เรียนรู้กับคลื่นพลังงานนะคะอย่างที่เรารู้นะคะอย่างแสงแดดเนี่ยพลังงานของแสงแดดเรายังมองเห็นแสงแดดเนอะแต่พลังงานของลมเนี่ยลมมาเราถึงจะสัมผัสรู้แต่เราไม่รู้ลมมาจากที่ใดแต่ลมเรามองไม่เห็นลมแต่ลมก็มีอยู่จริงนะคะนี้ก็ เราก็มาเรียนรู้ในคลื่นพลังเหนือพลังที่เรา มีความสุขกับตรงนี้นะคะหลวงพ่อเองก็ เป็นพระบ้านเป็นพระป่าอยู่ในป่าแหละท่านก็ปฏิบัติตามแนวทาง ที่เรียนรู้ในที่ท่านได้บวชเรียนตามตามสืบๆกันมาในนี้เราก็เอาศาสตร์แห่งโพธิญาณนี่นะคะ ก็ มาให้กระแสวิ่งนะคะเพราะว่าที่นี่ก็เป็นวัดอยู่ข้างในนะคะตอนนี้ที่วัดก็คือยังไม่มีไฟฟ้านะเพราะไฟฟ้าก็เข้าไม่ได้เพราะว่ากฎของ เขาจะต้องมีบ้านอย่างน้อยห้าหลังคานะคะห้าหลังคาเรือนประมาณนี้ถึงจะเอาไฟเข้ามาได้ก็เรื่องไฟนั้นก็วางเรื่องนี้ไปก่อนก็เราก็ไม่รู้ว่า เราตอนนี้เรานำ กำลังจักรพรรดินะคะเอารูปลักษณ์สมเด็จพ่อองค์ปฐมปางเปิดโลกมาแล้วแล้วเราจะดูซิว่าไฟฟ้าจะเข้ามาที่นี่ได้ไหมหรือถ้าไม่ได้ก็อาจจะมีระบบไฟฟ้าแบบที่ทำให้ที่วัดได้มีไฟฟ้าใช้ในวิธีไหนเราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันเพราะเราเชื่อว่า ความรุ่งเรืองเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมต้องเกิดในสถานที่ที่มีรูปลักษณ์ขององค์ท่านนะคะแล้วสิบสามเมษายนนี้นะคะท่านใดที่อยู่ใกล้นะคะหรือสะดวกนะคะก็มาร่วมบุญวัดใจนี้ด้วยกันนะคะก็สวัสดีนะคะคุณเล็กจงจิตนะคะ คุณนันทนานะคะคุณน้องกิ่งนะคะคุณจันทรัตน์นะคะ ก็มาถามพ่อนะคะ ก็หลวงพ่อแล้วก็คณะศรัทธานะคะท่านก็ ช่างทำงานกันแบบฐานนี่ก็ทำแบบสวยงามนะคะท่านก็ทุกคนก็เอาแรง มาช่วยกันแล้วก็ทุกคนก็บอกรู้ว่า โอกาสแบบนี้ ก็ไม่ได้มีให้บ่อยๆนะคะเพราะว่าทุกคนน่ะมีเวลาเท่ากัน มีความตายเป็นสุดท้ายของชีวิตเหมือนกัน แล้วแต่ละคนมีความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันนะและพวกเราเราเราเลือกวิถีทางแบบนี้โลกธรรมอยู่คู่กันและโอกาส เวลาสถานที่ชาติภพเพื่อให้เราได้ทำแบบนี้เราก็อย่าปล่อยโอกาสดีๆแบบนี้ให้หลุดลอยไปเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า ชาติหน้าเราจะได้มาเจอ สภาวะธรรมแบบนี้หรือเปล่านะคะก็ ขอใช้โอกาสนี้นะคะ เก็บภาพ ความทรงจำแบบนี้นะคะให้ทุกท่าน ได้มาเรียนรู้ไปด้วยกันกับพวกเรานะคะ ก็จะเก็บให้ดูภาพบรรยากาศรอบๆวัดนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็มีคนมา หลักมามาทยอยมาร่วมงานเหมือนกันนะ ให้ภาพบรรยากาศที่วัดนี้ค่ะนะคะนี่นะคะ ก็ถือว่า ไม่โดดเดี่ยวไม่เดียวดายนะคะคนรู้ว่ามีบุญก็ก็ก็ทยอยเข้ามาร่วมบุญมาช่วยกันเหมือนกันนะคะ ก็ทำให้เรากล้าที่จะ มีความกล้าที่จะมาที่นี่นะคะเพราะว่าเขาพร้อมเขาบอกว่าเขาพร้อมเราก็พร้อมนะคะ ถึงแม้ว่ากองบุญที่เราบอกบุญยังไม่เต็มนะคะแต่ใจที่เราเต็มพร้อมแล้วเราเชื่อ เชื่อในพลังงานที่เราที่ที่พูดสุนิสาพูดไปนะคะลมอะค่ะเราไม่รู้เรามองไม่เห็นลมนะคะแต่ลมก็มีอยู่จริงเนาะ เราก็มาเรียนรู้ในคลื่นพลังงานนี้ด้วยกันนะคะ น้องรถคันสีแดงนั่นก็ไปแล้วก็คือมาเป็นมาร่วมเป็นกำลังจักรพรรดิในวาระบุญบุญวัดใจอันนี้กับเรานะคะ ก็ ให้ที่สุนิสาถ่ายทอดส่วนนี้ก็เพื่อให้เก็บไว้เป็นภาพความทรงจำ ในจิตดวงนี้นะคะที่พวกเรานะคะมีศรัทธานะคะ มาร่วมแรงร่วมใจกันทำ สิ่งดีงามนี้ เป็นประวัติศาสตร์เป็นตำนานให้ลูกหลานนะคะได้มาสืบทอดเป็นมรดกธรรมนะคะมาเรียนรู้ธรรมกับองค์พระนะคะลูกหลานมากราบไหว้บูชาอานิสงส์ผลบุญนี้ก็หลั่งไหลถึงพวกเราที่มีส่วนร่วมสร้างนะคะเพราะว่าทุกท่านนะคะทุกท่านนะคะหนึ่งท่านก็จะมีมีดวงจิตดวงวิญญาณของบรรพบุรุษนะคะที่มารอรับส่วนบุญนะคะ ที่ตอนมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้สร้างแบบนี้นะคะอานิสงส์ในการสร้างพระนะคะก็เก็บกินได้ หลายภพชาติจนกว่าองค์พระจะสลายกลายเป็นผงกลายเป็นน้ำนะคะเป็นอริยทรัพย์นะคะที่ โจรปล้นไม่ได้น้ำท่วมก็ไม่หายไฟไหม้ก็ไม่หมดนะคะนั่นคือ บุญความดีงามนี้นะคะ ทรัพย์สมบัติทางโลกนะคะหามาก็ ถ้าเราจากโลกนี้ไปแล้วเราไม่สามารถเอาสิ่งใดติดตัวไปได้เลยนะคะ ก็มีโอกาสให้ได้ร่วมสร้างทานบารมีนะคะก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในบุญนี้ด้วยกันนะคะ ท่านใดก็ช่วยแชร์ไปก็ได้นะคะก็มาร่วมเป็นสะพานพานบุญนะคะ ก็บุญความดีทำได้ตอนที่ยังมีชีวิตนะคะอย่ารอให้ ละจากโลกนี้ไปแล้วก็ มารอขอส่วนบุญจากใครนะคะสวัสดีนะคะ น้องรักรวิสดานะคะก็ มาโมทนาบุญด้วยกันนะคะทุกท่านที่ร่วมบุญมากับโรงหล่อนโมโพธิสัตโตพรหมปัญโญนะคะทุกท่านมีส่วนเป็นอัตโนมัติในทุกๆบุญที่โรงหล่อนโมโพธิสัตโตพรหมปัญโญได้ ทำสร้างนะคะก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะการสร้างบุญบารมีนะคะมันต้องมีพวกพ้องหมู่คณะนะคะเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะถ้าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะถึงนิพพานชาตินี้เลยหรือเปล่านะคะก็ มีโอกาสนะคะเราก็หาพวกเข้าไว้นะคะเพราะเรายังต้องเกิดเกิดตายตายนะคะเวลาเรา ไปเกิดที่ไหนเราก็จะมีพวกพ้องหมู่คณะอย่างนี้นะคะเราก็คงได้ มาเคยทำสิ่งดีงามด้วยกันนี้ก็ มีนางฟ้ามาทำอาหารเลี้ยงนะคะบรรดาเทพบุตร ที่มาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างรูปลักษณ์สมเด็จพ่อนะคะเราก็มาเก็บภาพให้เห็นนะคะนี่นะคะ อืม หน้าตาดูดีมากเลยนะคะนี่นะคะ
ญาติธรรมกำลังกินข้าวอยู่
นี่นะคะ เป็นความสุขสายลมก็พัดให้เย็นชื่นใจนะคะ อยากให้กล้องส่งกลิ่นอาหารไปด้วยจังเลยนะคะ น้องน้ำฝนนะคะคิดว่าตอนนี้ถ้าใครทำงานอยู่น้ำฝนทำงานอยู่ใจต้องมาอยู่ที่วัดแล้วแน่นอนนะคะอ่าอันนี้ก็ มาอีกหนึ่งท่านแล้วนะคะ ก็ให้เห็นบรรยากาศ ตอนนี้เราจะอยู่ในป่านะคะ นี่นะคะก็อากาศร้อนแต่ว่าก็มีลมพัดมาให้ตลอดนะคะ ก็ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะก็ มาปฏิบัติธรรมก็ก็เป็นที่เขาเรียกว่าปลีกวิเวกได้เหมือนกันนะคะต้องถามคุณปัทมพรนะคะเพราะว่าก็ เป็นโยมอุปถากท่านหนึ่งเหมือนกันที่มาร่วมบุญที่ที่วัดนี้นะคะก็หลวงพ่อก็ มีความเมตตานะคะน้องน้ำฝนบอกแน่นอนค่ะแน่นอนค่ะคืออะไรคะแน่นอนค่ะนี่นะคะ พี่สาบอกกับหลวงพ่อแล้วว่าให้หลวงพ่อนึกภาพนะคะว่าถ้าหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูขนาดสองเมตรมานี่หลวงพ่อโอเคไหมพี่เทพก็ยังแซวว่าถามหลวงพ่อยังว่าหลวงพ่อโอเคไหมหลวงพ่อก็อมอมยิ้มนะหลวงพ่อก็ชี้เป้าว่าก็อยู่ข้างๆสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะเราก็มานึกภาพกันนะคะ ทุกคนเรามีสิทธิ์ฝันได้นะคะเพราะว่าฝันเราก็ไม่ได้ทำร้ายใครหรือเบียดเบียนใครมันคือความสุขนะคะเราใช้กิเลสในด้านดีของเรานะคะในการสร้างบุญบารมีนะคะ ก็ สร้างรูปลักษณ์ เรามาเรียนรู้ว่ารูปลักษณ์ของพระโพธิสัตว์เจ้าจะนำความรุ่งเรืองเจริญมาสู่ในดินแดนที่ท่านอยู่ จริงหรือไม่อย่างไรนะคะเราก็ ใจอยู่โน่นแล้วค่ะอ๋อน้องน้ำฝนบอกว่าใจอยู่โน่น ใจเราเป็นหนึ่งเดียวกันนี้ตอนนี้พี่เทพเอาแผ่นผ้ามาแล้วนะคะพี่เทพโชว์หน่อยได้ไหมคะพี่เทพเอารูปลักษณ์เอาแผ่นป้ายอะไรมาคะพี่เทพ นี่พี่เทพนะคะคุณเทพธนเทพคำป่าของเรานะคะ
ไม่มีที่กลาง
ถ้าไม่มีเทพก็จะไม่มีสาถ้ามีไม่มีสาก็ไม่มีเทพเพราะเป็นเทพรักษา
พูดแล้วขนลุก
นี่นะคะ
ขนลุก
พพี่จิตนี่แบบว่าอยากจะเอาลวดทิ่มลงไปในดินเลยนะคะ พี่พี่เทพทำดีๆอีกองค์อีกมีกี่อันอ่ะ อ่านี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาแผ่นป้ายนี้ขึ้นนะคะมาแล้วครูบาอาจารย์เราเราเห็นภาพเราก็น้ำตาจะไหลเลยนะคะเรา น้อมบารมีของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่นะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นป้ายนี้นะคะ
รอรอนั่งร้านขึ้นก่อน
นี่นะคะนั่งร้าน เราก็มีคนเอานั่งร้านมาร่วมนี่นะคะนี่คือความมหัศจรรย์นะคะที่น้องน้ำฝนเองก็ เป็นเขาเรียกว่า เป็นเป็นเป็นผู้เล่าเรื่องหรืออยู่ในเหตุการณ์ได้นะคะว่ามหัศจรรย์ยังไงเพราะว่า น้องก็อึ้งเหมือนกันนะคะว่าจะมาสร้างรูปลักษณ์คือมาทุกอย่างมาแบบไม่ทันตั้งตัวตั้งใจเพราะฉะนั้นท่านใดนะคะที่เห็นเข้ามารับชมตอนนี้หรือมารับชมย้อนหลังนะคะ ท่านอยากได้พลังงานกระแสนี้ว่า มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะบุญหล่นทับเนี่ยกระแสพลังงานนี้เรามาเกาะเกี่ยวไปด้วยกันนะคะเพราะว่าอย่างเช่นทุกท่านบางทุกท่านส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ย มีความหวังอยากถูกหวยรางวัลใหญ่ ทีนี้เราจะทำทานบารมีแบบไหนนะคะการทำทานแบบไม่ทันตั้งตัวตั้งใจเนี่ยมันก็จะเหมือนการที่เราถูกหวยไม่ทันตั้งตัวตั้งใจนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชมการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะคะอย่าปล่อยโอกาสดีๆแบบนี้นะคะเพราะว่าทานมาให้ทันแบบ ทานทานมาให้ท่านทำแบบไม่ทันตั้งตัวตั้งใจนี้นะคะเราเราก็ต้องทุกคนน่ะทำอะไรก็แอบหวังผลอยู่แล้วนะคะก็มาลองมาอธิษฐานนะคะเพราะเรามาสร้างรูปลักษณ์สมเด็จพ่อองค์ปฐมปางเปิดโลกนี้นะคะท่านจะเปิดทุกอย่างให้กับพวกเรานะคะเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะก็ท่านใดนะคะก็อยากรู้มาร่วมพิสูจน์นะคะประวัติศาสตร์
บ้านไปให้อย่าง
ในความทรงจำประวัติศาสตร์ ธรรมะจัดสรรนี้นะคะ ที่มาได้สร้างรูปลักษณ์สมเด็จพ่อองค์ปฐมนี้ให้ลูกหลานได้มาเรียนรู้ธรรมที่องค์ท่านนี้นะคะก็ คอยติดตาม กับน้องน้ำฝนคนธรรมดานี้ก็ได้นะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ จะพัฒนาไปแบบไหนเพราะหลวงพ่อไม่เล่นเฟซไม่เล่นสื่ออะไรใดๆเลยทั้งนั้นนะคะก็ตอนนี้หลวงพ่อก็ถูกพวกเราหลอกเนียนๆให้หลวงพ่อได้สร้างรูปลักษณ์พระจักรพรรดิและหลวงพ่อก็สวดจักรพรรดิให้กับเราแล้วก็ลูกสาวหลวงพ่อคือน้องน้ำฝนคนธรรมดาก็มีสภาวธรรมทำให้น้องนะคะเอ่อเจริญในธรรมเจริญในธรรมในที่นี้ก็คือสวดจักรพรรดิตลอดเวลาที่นึกขึ้นได้แล้วก็อธิษฐานใช้รูปนามเป็นประโยชน์นะคะก็มาเรียนรู้ตามความเป็นจริงไปด้วยกันนะคะว่าสิ่งที่พวกเราเพ้อเจ้อเพ้อฝันแล้วก็เกิดขึ้นเป็นจริงเนี่ยมันคือกระแส กระแสที่ทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้หรือรับชมย้อนหลังก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะว่า เป็นจริงแค่ไหนอย่างพี่จิตนี่ก็เป็นช่างที่มาปลูกบ้านให้ หลวงปู่ที่ยางงามนะคะปัจจุบันนี้ก็ไม่น่าเชื่อว่าพี่พี่จิตนี่หลวงปู่ก็ไม่ทิ้งนะคะก็ได้ให้มาเป็นทีมในการสร้างพระ พี่จิตไปกินข้าว อ้าว ไปกินข้าวก่อนอันนี้พระพักของสมเด็จพ่อนะคะก็เลขสามเก้าก็ไม่รู้ว่าจะบอกอะไรหรือเปล่านะเพราะหนูสามาตรงเลขสามเก้านะคะท่านใดที่ชอบตัวเลขก็ลองเก็บไว้เป็นเลขในใจก็ดีนะคะ สามเก้าสี่นะคะก็ลองดูนะคะ ก็เราเราก็สนุกขำๆนะคะแล้วก็ข้างบนแปดศูนย์หรือเปล่าเพราะมีเลขลูกศรนี่นะคะอ่านี่นะคะหนูสาตอนนี้ก็หลอกคนทำบุญนะคะ ก็ลองดูนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะเอากิเลสตรงนี้มามาล่อให้ทุกท่าน เปิดใจแล้วก็มาสวดมนต์จักรพรรดินะคะ จักรพรรดิเป็นคลื่นพลังงานที่ยังมีอยู่นะคะพลังงานไม่ทุกท่านที่ทำอะไรไว้บนโลกใบนี้นะคะมันจะยังอยู่บนนี้เป็นพลังงานนะคะก็เหมือนอย่างที่สุนิสาชอบพูดเสมอว่า ลมเราไม่เห็นว่าลมอยู่ที่ไหนแต่ลมก็มีอยู่จริงถูกไหมคะเราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะถูกหรือเปล่าไม่รู้ก็ทุกอย่างพุทธศาสตร์พิสูจน์ได้นะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกไว้การสร้างพระอานิสงส์เยอะมากมายแค่ไหนก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันยกตัวอย่างอย่างหลวงพ่อโสธรนะคะทุกวันนี้คนยังกราบไหว้บูชาเลยนะคะและคิดดูนะคะว่าผู้ที่มีส่วนร่วมสร้างจะรับบุญแบบ ที่หลั่งไหลเป็นสายน้ำที่สุนิสามักจะพูดนะคะให้บุญหลั่งไหลถึงเป็นสายน้ำพระสุธาและอากาศเชื่อมเป็นกระแสความรักความผูกพันช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดการเวียนว่ายตายเกิดนี้ก็ตอนนี้นะคะรูปลักษณ์สมเด็จพ่อนะคะจะบังเกิดขึ้นณที่ตรงนี้แล้วนะคะวัดทุ่งเจริญศรัทธาธรรมหรือเปล่าคะที่พิสาจำผิดหรือเปล่าน้องน้ำฝนช่วยพิมพ์ชื่อวัดอีกทีหนึ่งนะคะ
งวดนี้ ถ้าจะวิ่งให้วิ่งหนึ่ง อันนี้องค์ที่หนึ่ง ปฐมก็แปลว่าหนึ่ง บ้านอีนางหนึ่ง อ่ะมีหนึ่งมีข้าข้า
งวดนี้หนึ่งมาแน่นอนหนึ่งนอนมานะคะ นี่นะคะ ก็ มาให้เห็นนะคะวัดพี่เทพเราพูดคำว่าสัปปายะใช่ไหมสถานที่สัปปายะอย่างนี้ถูกไหม
ก็สุขวสถานสถานที่สัปปายะคือที่อยู่แล้วมีความสุข
เนี่ยก็
ไหนก็ได้อยู่แล้วมีความสุข
แล้วเรามาดูนะคะตอนนี้บันทึกไปด้วยกันแบบนี้นะคะแล้วก็เรามาดูว่ารูปลักษณ์ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูจะได้มานั่งอยู่ที่ตรงนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่ากระแสก็มาแล้วเหมือนกันนะคะสวัสดีนะคะคุณสกลพันธ์หุ่นศิลป์นะคะน้องน้ำฝนนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมตอนนี้หรือมารับชมย้อนหลังนะคะก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในบุญนี้ด้วยกันนะคะมาร่วมบุญตามกำลังตามจิตศรัทธาหรือแชร์ไปก็ได้บุญนะคะเลขที่บัญชีก็อยู่ในโพสต์นะคะลองดูนะคะ มาร่วม เป็นกำลังทรัพย์กำลังใจด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะถ้าว่างก็จะไปเห็นความคืบหน้า ของแม่บายสีนะคะที่มาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ประดับ แต่ง บายสีนะคะ เพื่อที่จะเช่าในพิธีบวงสรวง ในวันที่สิบสามนะคะก็มาติดตามนะให้กำลังใจเรียนรู้ธรรมไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอพักกล้องนะคะแล้วก็ จะมาเก็บความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ลมก็พัด สบายๆอยู่นะคะมีมีแสงแดดแต่ลมก็พัดให้เรา มีความสบายนะคะ ก็ เดี๋ยว ขอพักกล้องตรงนี้นะคะก็กราบในเมตตาและจิตศรัทธาของญาติธรรมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะให้กำลังใจกับผู้ถ่ายทอดสดมีกำลังใจที่จะพูดบรรยายเรื่องราวต่างๆนี้นะคะก็หากมีสิ่งใดพูด ผิดพลาดประการใดก็กราบขอขมาภัยมาณที่นี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมตอนนี้หรือเข้ามารับชมย้อนหลังนะคะอธิษฐานสิ่งใดคิดสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จในฉับพลันทันใจทุกประการนะคะใครที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายนะคะใครที่มีความทุกข์ก็ขอให้หมดทุกข์นะคะใครที่เป็นหนี้ก็ขอให้หมดหนี้นะคะ ใครที่มีลูกหนี้ก็ขอให้ลูกหนี้นำเงินมาคืนให้ครบ โดยเร็วพลันเลยนะคะ
ในวัดไม่มี
แล้วพบกันอีกนะคะคุณสวัสดีนะคะคุณแน่งน้อยนะคะ หมอนัทนะคะสวัสดีค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันอีกนะคะ